นางสาวศรีนวลบุญลือ
รับหลักการเจ้า ท่านประธานเจ้าขอเปลี่ยนเป็นไม่รับหลักการเจ้า
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบแปด นางสาวศรีนวลบุญลือ
รับหลักการเจ้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นายศรีเรศโกฏคำลือ
รับหลักการครับ
ห้าร้อย นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล
ไม่รับหลักการครับ
ห้าร้อยหนึ่ง นางศรีสมร
ท่านประธานเจ้าขออนุญาตเจ้า
ถ้าขอให้อนุญาตให้นั่งลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
กด กดผิดเจ้า
ตอนนี้กำลังนับคะแนนอยู่ขอให้ท่านนั่งนั่งลงนะครับ
พูดผิด
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ศรีนวลลงคะแนนหรือยัง
ผมจะเปลี่ยนครับ ลงผิด
ท่านประธานเจ้าขอเปลี่ยนเป็นไม่รับหลักการเจ้า
ครับ ตกลงตามนั้นนะครับ